สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สามร้อยหกสิบแปด กันแล้วนะครับพี่ๆหรือว่า สามหกแปด นั่นเองนะครับก็ถ้าหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับท่านใดสะดวกติดต่อในช่องทางไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบว่าสนใจพระองค์ไหนนะครับผมให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมนะครับสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนะครับผมอันนี้นะครับจะเป็นเอ่อ นี่นะครับเป็นพระปิดตาพังพกานะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผมเนี่ยนะครับ วัดเขาอ้อนะครับผมจังหวัดพัทลุงนะครับผมเป็นชุดกรรมการสามองค์นะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันทั้งหมดสามองค์เลยนะครับผมสำหรับชุดปิดตาพังพกานะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับผมทั้งหมดสามองค์แบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผม หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ นี่เป็นองค์ที่หนึ่งในชุดนี้นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับผมลองติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูหรือว่าสอบถามดูก่อนได้นะครับผม องค์ถัดมาครับผมเป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับ นี่นะครับชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์นะครับพี่ๆสามองค์สามเนื้อนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆนะครับผม พระปิดตาพังพกานะครับผมวัดเขาอ้อนะครับ จังหวัดพัทลุงนะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับ องค์ถัดมาครับผมจะเป็นองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมก็คือองค์ที่สามนั่นเองนะครับ นี่นะครับ พระปิดตาเขาอ้อนะครับผม สวยๆเดิมๆครับผมราคาแบ่งปัน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆครับด้านหลังนะครับผมผิวเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสวยๆเดิมๆครับ หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสองนะครับอันนี้จะเป็นเจ้าสัวนะครับผมเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเจ้าสัวสองนะครับนี่นะครับผมเจ้าสัวสองจะมีเป็น ยันตรงด้านหลังนี้นะครับ องค์หมายเลขที่สององค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญเจ้าสัวสองนะครับ ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันเลยนะครับเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม สวยงดงามครับผมหมายเลขสองนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขสามนะครับอันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่สามนะครับนี่นะครับผมสำหรับองค์ที่สามนะครับผมจะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นตะกรุดสามดอกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผม สวยสดงดงามครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สี่นะครับผมรายการที่สี่นี่จะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับผมที่ตาสีโรนะครับนี่นะครับ วัดบ้านจานนะครับผมอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมจะเป็นชุดสามองค์แบบนี้นะครับผมหมายเลขสี่นะครับ นี่นะครับผมชุดหลวงปู่หมุนนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมชุดสามองค์แบบนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกันสามองค์นะครับผมชุดนี้นะครับผม เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ องค์นี้จะสภาพเก่าๆเดิมๆนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับขึ้นอยู่กับการเก็บของเจ้าของเดิมด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งเอ่อหมายเลขที่สี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ถัดมาครับผมเป็นองค์ที่สองนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ต่อโค้ดคำว่ามีนะครับ นี่นะครับ ราคาแบ่งปันครับผมสามองค์นะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับ ชุดหลวงปู่หมุนนะครับผม สวยสดงดงามครับ องค์ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ผิวเดิมๆนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสามองค์เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม สวยๆเดิมๆครับ ท่านใดนะครับผมอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ แบ่งปันให้พร้อมกันทั้งหมดสามองค์แบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขห้านะครับผมจะเป็นเหรียญเหนือดวงสองนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเหรียญเหนือดวงสองหลวงปู่มหาศิลานะครับ อายุวัฒนมงคลแปดสิบปีนะครับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่ห้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผมราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญเนื้อดวงสองนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับพี่ๆต่อโค้ดหมายเลขนะครับหนึ่งแปดห้านะครับผมผิวเดิมๆนะครับต่อโค้ดศิลาตรงนี้นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ ห้าแล้วนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขหกนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการที่หกนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ สวยสดงดงามครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่นะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลขเจ็ดนะครับผมอันนี้จะเป็นพระผงหลวงปู่บุญนะครับผมเป็นพระผงรัศมีหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับสามร้อยบาทนะครับพี่ๆพระผงหลวงปู่บุญรายการนี้นะครับผม สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ หมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับสวยสดงดงามครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขแปดนะครับจะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมปิดตาพ่อแก้วนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับปิดตาพ่อแก้วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับสวยสดงดงามครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขแปดนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผม ปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ พี่ๆลองดูผิวกันนะครับผมเดิมๆเลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม สมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับ รายการหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับหมายเลขที่สิบนะครับองค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับ หกร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผม หมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ สวยๆเดิมๆครับพี่ๆองค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับ องค์นี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องสักครู่นะครับผมรายการหมายเลขที่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนำองค์พระนะครับออกมาให้รับชมกันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารย์โรนะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผมศิษย์ทอสร้างถวายปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าในถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่สิบสองนะครับอันนี้จะเป็นนั่งพานชนะมารหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับผมพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับผม แต่องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมนะครับผมเป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับผมเจ้าของเดิมแกเลี่ยมไว้นะครับ นั่งพานชนะมารพ่อคูณปีสองห้าสามเจ็ดนะครับผม รายการหมายเลขที่สิบสององค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นั่งพานชนะมารหลวงพ่อคูณนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม อุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมลาภนะครับ วัดบ้านไร่นครราชสีมานะครับผมต่อโค้ดหมายเลขเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่นะครับผมปีสองห้าสามเจ็ดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยๆเดิมๆครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขที่สิบสองนะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังนะครับผมปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ รายการหมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ เหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมรายการนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ นี่นะครับด้านหลังยันสี่นะครับผม วัดหนังหลังยันสี่นะครับผมนิยมนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบสี่นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพงวัดช่องแคนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อพงวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม เป็นในงานส่งน้ำนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับแสงไฟสะท้อนต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมมีรูปภาพเพิ่มเติมให้รับชมพี่ๆลองทักมา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ พ่อผมวัดช่องแคนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ สิบสี่ แล้วนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมวัดสัตหีบนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบห้าองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ พระอุปชาอีนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยเดิมเลยนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับผมในงาน หล่อพระพุทธรูปนะครับพศสองสี่เจ็ดสามนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม หลังยันนะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับ สำหรับหมายเลขที่สิบหกนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมบาทน้ำมนต์หลวงปู่ศิลานะครับ หลวงปู่มหาศิลานั่นเองนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมผิวจะออกเป็นผิวไฟนะครับ ต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมหนึ่งเก้าหกนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับผมออกที่วัดพระธาตุเมืองหินนะครับผมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่นะครับผม เหรียญสวยเดิมเลยนะครับ รายการที่สิบหกนะครับผมราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้จะเป็นแหวนนะครับผมหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผมแหวนหลวงปู่หมุนนะครับสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมแหวนวงนี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับแหวนหลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนั่นเองนะครับผมวัดบ้านจานนะครับ รายการที่สิบเจ็ดองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะครับ แหวนสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ด้านล่างนะครับผมนะครับ แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างกุฏินะครับวัดสระแก้วนะครับ นี่นะครับผมเป็นรุ่นพิเศษรุ่นที่สองนะครับผมปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม มีรอยจานเดิมๆแบบนี้เลยนะครับวัดบ้านไร่นะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญสวยเดิมเลยนะครับผมนะครับหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่นะครับ สวยงดงามครับผมหมายเลขนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมองค์นี้จะเป็นพระปิดตาปุโตะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆครับผมฝั่งตะกรุดนะครับ ปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประตูฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับ สวยสดงดงามครับผมพี่ๆลองดูผิวกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมหมายเลขสิบเก้านะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สวยสดงดงามครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมองค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญจิกโกหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับพศสองห้าหนึ่งสองนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พระครูวิริยกิตินะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมพุทธศักราชนะครับผมสองห้าหนึ่งสองนะครับเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับพ่อทวดผ่าปากนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อทวดผ่าปากนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหรือว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นั่นเองนะครับปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับผมวัดช้างให้นะครับ นี่อาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดนะครับผมพอดีว่ากล้องไม่ค่อยโฟกัสเนาะครับเนาะ นี่นะครับ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปีสองห้าศูนย์แปดนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับรายการถัดมาครับหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับ ปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้ครับผม หมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผม นี่นะครับ ฝั่งตะกรุดหนึ่งดอกนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ และสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมองค์นี้จะเป็นนะครับผมพระปิดตาปริสุทโธนะครับผมหรือว่าพระปิดตารุ่นเมตตามหานิยมนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับผมของหลวงพ่อคูณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบสามองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับผมเห็นไหมครับ สวยงดงามครับผมราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทนะครับผมพระปิดตาหลวงพ่อคูณนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่จะเป็นใต้ฐานนะครับ ราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถ้าได้สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับ ก็นี่จะเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่าดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับท่านใดนะครับผมสอบถามเข้ามานะครับผมก็ ติดต่อได้ตลอดนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและที่สำคัญนะครับผมฝากพี่ๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับทางช่องของผมนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ